เป็นไงคะความรู้สึกของแม่แม่ที่ได้ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นค่ะวันนี้เอาเริ่มเริ่มอ่าแม่หนูก่อนค่ะ
แต่ละแต่ละสายเนี่ยไม่เหมือนกัน
แม่หนูก่อนเลยเหรอ ก็ อย่างที่บอกอ่ะ ก็คือทำงาน ทำงานแบบบ้าคลั่งอ่ะ ทำหนัง ทำละคร โฆษณาจ้างก็รับนะ แล้วก็เอาเงินส่งลูกเรียนเมืองนอกสองคน ก็ปรับปลื้มดีใจ ที่ได้รางวัลนี้นะคะ ที่ได้รางวัลนี้ ขอบคุณมาก
ที่บอกคุณเหรอคะ
คือรางวัลทุกรางวัลนะคะมันเป็นกำลังใจให้ทุกคน ยิ่งรางวัลเนี้ยรางวัลแม่ดีเด่นเนี่ย เรารู้สึกดีใจมากเพราะเราเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกมาแม่ผู้มีแต่ให้เรามีอะไรเราให้ลูกหมด
ใช่
นะคะมันก็เลยแบบว่าเออดีใจที่ที่ได้รับรางวัลนี้มันมีค่าสำหรับเราว่าเราเนี่ยเป็นแม่ ซึ่งให้ทุกอย่างกับลูกมันลาออกไม่ได้ นะลาออกจากการเป็นแม่ไม่ได้ฉะนั้นเราต้องให้ทุกอย่างกับเขาให้ทั้งอาชีพให้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างกับเขา
ใช่
ดีใจมากค่ะที่ได้รางวัลนี้ค่ะ
ลูกกี่คนคะ
สองคนค่ะ
วันนี้ลูกกี่คนคะสองเหมือนกันค่ะ
สองหนุ่ม
สองลูก ต้อมเหรอคะ
ค่ะ ก็สำหรับรางวัลนี้นะคะ ก็ถือเป็นเกียรติเกียรติในชีวิตมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณ ท่านคณะกรรมการนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่เล็งเห็นความสำคัญของบทบาท และหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่นะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองได้รับเกียรติมากๆนะคะ เพราะอย่างต้อมนี่คือได้รับในสาขาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะว่าเราก็ เลี้ยงลูกมา คนเดียวตลอดนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องขององค์รวมหลายๆอย่างนะคะ ที่เราทุกวันนี้นอกจาก ในหน้าที่ของความเป็นแม่แล้วเนี่ย เราก็ยังดูแลด้อมหรือว่า เอฟ ซี ของเราเหมือนลูกทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ ทุกท่านนะคะที่จัดงานนะคะ ประกาศเกียรติคุณคุณแม่ดีเด่นในวันนี้นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบพระคุณมากๆค่ะ ถือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ มันมันมันปลื้มอะค่ะ มันพูดออกมาเป็นคำพูดแทบจะไม่หมดนะคะสำหรับ ความเหมือนกับว่าวันนี้เราทุกคนเนี่ยได้รับ ก็หายเหนื่อยได้สเต็ปหนึ่งนะคะ แต่ในที่แม่เราก็ยัง
ต้องทำต่อ
ยังไม่หมดใช่ค่ะ ก็ต้องทำ
ใช่
จริงๆ ตอนนี้ก็หายเหนื่อยเลยนะ
ต่อไป
ลูกทำแทนหมดแล้ว ลูกทำละครทำหนังหมดแล้วเนาะทั้งสองคนเลย คือหมายถึงเหมือนเหมือนมันเป็นสายพันธุ์นะนะที่เออเขาเห็นเราตั้งแต่สาวๆนะที่ทำหนังทำละครทำ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตามมาหมดเลย
ใช่เราเห็นลูกประสบความสำเร็จเราก็ดีใจนะคะ
ใช่ ใช่
ในอาชีพที่เราทำกันอยู่แล้วเขาก็ทำต่อเนื่อง
ใช่
กิจกรรมทำอะไรกันบ้างคะคุณแม่
อะไรนะคะ
คุณแม่ตอบถูกกิจกรรมทำอะไรคะทุกวันนี้
กิจกรรมทุกวันนี้ก็ไปถ่าย TikTok กลัวกลัวคนลืม ก็ต้องไปถ่ายมั่งตรงนั้นอร่อยตรงนี้อร่อยตรงนั้นน่าเที่ยวตรงนี้น่าเที่ยวอะไรอย่างนี้
นะคะ
อาหารการกินเรากินอร่อยคนเดียวไม่ได้
ใช่
เราต้องให้คนอื่นกินอร่อยด้วย
ของพี่ก็ไปดูแลการกินของเนี่ยเขาจะลูกชายคนโตใช่เขาจะเปิดเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้เขาจะเปิดละครบู๊หน่อยนี่มาบู๊มันก็เป็นของชลพีอยู่แล้วเนาะเออเปรียบเปรียบเหมือนของอาหลองอ่ะฮะ
อย่างต้อมนะคะก็ดูแลด้อมหรือว่า เอฟ ซี เนี่ยทุกเช้าค่ะไลฟ์สดทุกเช้าเลยไม่เคยหยุดไม่เคยมีวันหยุดของความเป็นเป็นแม่นะคะกับแบรนด์อูม่าใช่ค่ะแบรนด์อูม่านะคะเป็นแบรนด์ที่ถ้าใคร อยากดูแลผิวอย่างจริงจังนะคะในสายของ เรื่องของสวยแบบสวยต้องบอกว่าสวยด้วย natural อะค่ะนะคะเข้ามาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับด้อมใหม่ทุกคนนะคะสำหรับแบรนด์อูม่า ตอนเช้าเนี่ย เข้ามาก็จะเจอทุกเช้านะคะ TikTok ต้อม ณหทัยนะคะ ซี อี โอ อูม่าค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิก TikTok นะคะกอบสุขบุกทุกที่ค่ะ บุกทุกที่
อายุเท่าไหร่กันแล้วคะ
อืม คนนี้แก่สุด
แปด
สาวสุด
ใน
สาวสุด
แปดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบ
ครบ
คนนี้ห้า
ห้าสิบห้าค่ะ
โอ้ยน้องคนเล็กค่ะ
นะคะ
เขาเป็นคุณแม่ที่มีความสุข
ใช่ใช่แล้วเราทำงานเราก็มีความสุขนะถึงแม้ลูกจะทำนะเราก็ไปแล้วเราก็เออมันทำให้เรามีอายุยืนขึ้นมั้งได้คุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้คุยกับพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ย ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเขาก็ตามสายเลือดเลยนะ เขาว่าอันนี้แต่ก่อนนี้เป็นคนนามสกุลภักดีวิจิตร นะคะแล้วก็มาแต่งงานก็เลยเปลี่ยนนามสกุลแต่ลูกเนี่ยลูกๆสองคนตอนนี้ทำละครหมดแล้ว
ตอนนี้ต้องมีลูก ต้องบอกว่าทุกสาขาอาชีพนะคะแล้วก็อยากให้งานนี้เหมือนเป็น สตาร์ทอัพสำหรับแรงบันดาลใจที่ดีนะคะสำหรับอยากให้มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในทุกๆปีนะคะ
ภูมิใจ
ค่ะ
ก็
นะคะ
ขอขอบคุณ ท่านผู้พิจารณานะคะ
ค่ะ
ให้รางวัลพวกเราก็
ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เป็นเกียรติสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอกราบขอบพระคุณณที่นี้ค่ะ
ขอบคุณมูลนิธิต้นบุญวิสาขานะคะที่ ที่ส่งให้เราได้รับรางวัลอันนี้ซึ่งเป็นความภูมิใจค่ะ
ความประทับใจครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ นะอายุเยอะแล้วไง
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายตรงกลางรูปหนึ่งกับคุณท่านทุกคน
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่อย่าเพิ่งสิคะ
เอาเหรอ ยังไม่เสร็จเหรอ
<laughs>
อ่ะ
ก็ ฝากฝากถึงคุณแม่ยุคใหม่หน่อยค่ะ
คุณแม่ยุคใหม่เหรอคะ ก็ดีนะคะเขาก็ปล่อยปล่อยลูกอิสระนะ รักอะไรชอบอะไรเพียงแต่ว่าทำในอาชีพที่สุจริต คุณแม่คุณแม่ที่คุณแม่สมัยใหม่เนี่ยเขาก็สมัยใหม่คือเลี้ยงลูกอิสระเลย ไม่เหมือนเราสมัยก่อนไปไหนก็ต้องเอาลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไปกองถ่ายลูกก็ไปด้วย
แม่สมัยใหม่ต้องไม่ให้ลูกดูทีวีนะเด็กๆ
โอ้ยากเลย
ห้ามดู
เราดูเอง
ห้ามเล่นมือถือนะอ่ะ
ในโลก
อายไม่ได้
หลายอย่างแล้ว
เอ่อ ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะคะเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาแทนที่เรา แต่ต้อมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ เอ ไอ เนี่ยจะแทนที่เราไม่ได้ คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่
ใช่
นะคะ สิ่งนี้ เอ ไอ ไม่มีทางสัมผัสได้นะคะเราเป็นแม่ที่
ไม่มีทาง
มีพลังแห่งการให้ที่เต็มเปี่ยมในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ